อืม อื้อหือเหม็นมาก สภาพห้องนะครับผม นี่เคยเห็นแต่อี อะไร นี่เคยเห็นแต่ในทีวีอะ ไม่ไหวแล้ว นี่นะครับหน้าตาผู้เช่า
ดราม่าประจานผู้เช่าที่สกปรกที่สุด คนแห่ชี้เป้าคนเช่าห้องหน้าตาดี แต่ห้องรกนะคะจนแม่บ้านยังอ้วกที่แท้เป็นแฟนนักแสดงซีรีส์ดัง ทุกคนต้องเคยดูชาวเน็ตชี้เป้ามาเป็นอักษรย่อ ล่าสุดลบ account หนีแล้วล่ะค่ะ จากกรณีไวรัลดังที่ชวนขมคอนะคะเมื่อผู้เช่าห้องรายหนึ่งนะคะเป็นหญิงสาวสวยแต่กลับทำห้องรกค่ะมีขยะเต็มห้องไม่ว่าจะเป็นขวดถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะแทบไม่มีที่เดิน เมื่อจ้างแม่บ้านมาทำความสะอาดแม่บ้านยังทนไม่ไหวแสดงอาการอ้วกออกมาอย่างชัดเจน ผลสุดท้ายนะคะพอทำความสะอาดห้องเสร็จ สามารถรวบรวมขยะได้มากกว่า สิบ ถุงดำเลยทีเดียวค่ะ
อันนี้ก็คือณคอนโดแห่งหนึ่งนะครับผม พอดีว่าผู้เช่าอ่ะเขาเช่าห้องอยู่ แต่ว่าเขาไม่ได้จ่ายค่าห้อง แล้วทีนี้นิติอ่ะเขาโทรมาแจ้ง ส่งข้อส่งอีเมลมาแจ้งนะครับ ว่าผู้เช่าเลี้ยงแมว แล้วพอดีติดต่อผู้เช่าไม่ได้จนกระทั่งต้องมาถึงที่ห้องนะครับ สภาพประตูก็เป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้คือขนแมว นะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะไขประตูเข้าไป มาไขดิ
อืม
กด เอามือกดแล้วก็ล้างมือเอา
อือหื
อื้อหื
อ
อ อื้อหือเหม็นมาก เดี๋ยว
แล้วใครเขาจะกล้ามาทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย
นี่นะครับผม นี่ครับผู้หญิงคนนี้นะครับ สภาพห้องนะครับผม นี่เคยเห็นแต่อี อะไร นี่เคยเห็นแต่ในทีวีอ่ะ สกปรก ไม่ไหวแล้ว
เอาเอาอีกข้างนึงไม่ถนัด พี่แมวเอาอีกข้างนึงมา
นี่นะครับ แม่บ้านคือแบบไม่ไหวเลยครับแม่บ้านแบบอ้วกกันเป็นแถวแล้วครับ
เอาประตูให้ข้างนึง คือมันหนอนทั้งนั้น มันไม่มีโต๊ะเต๊ะพังหมด ประตูเลื่อนไม่ได้ ประตูพังประตูหลุด อือหือ ไม่ก็อันเนี้ยเขี่ยอันเนี้ยลงมาแล้วดันปิดไงเราจะได้ปิดได้ เดี๋ยวเก็บแป๊บนึงนะเนี่ยมันมาดันไม่ได้เนี่ย อ่านี่เลย
นี่นะครับ เก็บประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะครับผม ยังไม่หมดเลยครับ
มีมีมีอีกไหมงานอย่างเงี้ย ไม่ดูตูดมีแต่ตูดมีแต่ขนเต็ม
สภาพที่นอนนะครับ สภาพที่นอน ต้องซื้อใหม่อ่ะ ต้องซื้อใหม่เลย อันนี้ห้องนอนเล็กนะครับ อันนี้ก็คือสภาพทีวีนะขนแมวเต็มเลยอ่ะ แล้วก็รู้สึกว่าทีวีจะพังด้วยเสีย ทีวีมีรอยแตก โซฟานี่คือแบบไม่ได้เลยมีแมงวันด้วยครับผม มีอะไรเต็มไปหมดเลยครับ สกปรกมาก นี่นะครับ หน้าตาผู้เช่า นะครับผม หน้าตาน่ารัก แล้วก็ คือพูดนี่พูดตรงๆว่าหน้าตาดีเลยแหละ
ซึ่งล่าสุดนะคะวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะ ได้มีการลงคลิปเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของสาวผู้เช่าห้องดังกล่าว พร้อมกับใบ้ว่าผู้เช่าคนดังกล่าวนะคะเป็นผู้หญิงหน้าตาดีมีแฟนหน้าตาดี และแฟนมีดีกรีเป็นนักแสดงซีรีส์เรื่องดังนะคะเล่นละครเนี่ยหลายเรื่อง และทุกคนต้องเคยดูค่ะงานนี้นะคะต่อมเผือกชาวเน็ตก็เกิดกระตุกขึ้นมา ต่างค้นหาแล้วก็คาดเดาต่างๆนานา บางคนก็คาดเดาว่าฝ่ายชายอาจจะเป็นนักแสดงหนังเรื่องหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเขาคนนี้อาจจะเป็นลูกครึ่งขณะที่บางคนนะคะก็ใส่ตัวย่อว่าคอควาย จน TikTok นะคะตามไปขุดคลิปขนาดใหญ่ และตามไปส่องกันเพียบเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าฝ่ายชายได้เลิกเล่นโซเชียลมีเดียที่เป็น account สาธารณะแล้วนะคะ ส่วนฝ่ายหญิงนั้นได้มีการแคปรูปของเธอไปค้นหา และพบว่าเป็นสาวหน้าตาดีคนหนึ่งจนมีคนเนี่ยเข้าไปถล่มทำให้เธอได้ปิด account ทุกช่องทางโซเชียลแล้วทั้งหมดค่ะทั้งนี้นะคะก็ทราบว่าเจ้าของห้องได้ปล่อยเช่าผ่านทางเอเจนซี่ โดยผู้เช่าเป็นหญิงสาวหน้าตาดีอายุประมาณ ยี่สิบ ปี มีแฟนเป็นดาราหนุ่มวัยรุ่น แต่ตนเนี่ยไม่เคยเจอ ติดต่อกันผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะทำสัญญาเช่า หนึ่ง ปี ค่าเช่าเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อยู่มาพักหนึ่งนะคะผู้เช่าก็เริ่มจ่ายค่าเช่าเนี่ยช้า แต่ก็ไม่ได้คิดค่าปรับแต่อย่างใดค่ะ จนกระทั่งช่วงปลายเดือนกันยายนนะคะทางนิติบุคคลของคอนโดแจ้งว่าผู้เช่าเนี่ยแอบนำสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงค่ะ ซึ่งผิดกฎของคอนโด แล้วก็มีลูกบ้านเนี่ยเรียกร้องมาว่ามีกลิ่นเหม็นมาก หากไม่นำแมวออกมานะคะจะมีค่าปรับเกิดขึ้นค่าปรับผิดกฎ ห้าพัน บาท แล้วถ้าเกิดไม่เอาแมวออกภายในวันนั้นเป็นต้นไป จะปรับวันละ หนึ่งพัน บาท จึงส่งข้อความไปหาผู้เช่าให้ย้ายออกเพราะไม่อยากให้มีปัญหาเรื่องอื่นๆตามมา ทางผู้เช่าบอกว่าภายในหนึ่งอาทิตย์จะย้ายออก แต่พอครบกำหนดก็มีการอ้างผัดวันไปเรื่อยๆ จนวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมาไม่สามารถติดต่อผู้เช่าได้ จึงเปิดห้องเข้าไปก็พบสภาพห้องที่ปรากฏภายในคลิป นอกจากนี้นะคะผู้เช่าค่ะยังโดนตัดน้ำมา ห้า เดือนทำให้ไม่สามารถกดชักโครกได้ หลังจากนี้นะคะผู้ให้เช่าค่ะก็ต้องรีโนเวทห้องใหม่ทั้งหมดนะคะ เบื้องต้นเนี่ยประมาณหลักแสนบาท จึงอยากเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ที่ปล่อยห้องให้เช่าว่า บางครั้งผู้เช่าสวยหล่อ แต่ไม่การันตีว่าห้องจะสะอาดเสมอไปค่ะ ซึ่งหลังจากนี้จะมีการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ก็เรียกได้ว่างานนี้นะคะชาวเน็ตก็ตามไปขุดคุยกันต่อไปค่ะว่าสาวสวยเจ้าของห้องคือใคร แล้วเป็นแฟนนักแสดงจริงไหม บอกเลยว่าทาง TOP DARA นะคะไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ